เฮ้ย กูแม่งโคตรสะใจเลย เนาะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องชาวไทยค่อนประเทศ นะครับส่วนใหญ่เลยเอางี้ดีกว่า คงจะสะใจไม่ต่างจากกระผมเต่านินจานะครับ ว่าผลการโหวตออกมาเป็นยังไง เห็นกันชัดๆนะฮะ ว่าผลโหวตออกมา ปรากฏว่า ส้มนะฮะท่านเห็นไหมฮะส้ม ปอกส้มเข้าไปข้างใน แทนที่จะได้กินเนื้อส้มอร่อยอร่อยกลายเป็นแห้วครับ ปอกส้มไม่เจอส้มแต่เจอแห้ว นี่แหละครับ พี่น้องที่รักและเคารพ ใครก็ตามที่บังอาจ ล่วงล้ำก้ำเกินจาบจ้วงเบื้องสูง ใครก็ตาม ที่คิดคดทรยศต่อแผ่นดินนี้ มันผู้นั้นจะมีอันเป็นไปทุกคน เราสังเกตไหมครับ ใครก็ตามนะที่พยายามที่จะทำลายชาติทำลายบ้านเมือง ใครที่คิดคดทรยศต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองเนี่ยมีอันเป็นไปทุกคนครับ แผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์ แผ่นดินนี้ บุรพมหากษัตริย์ของเรากอบกู้มา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ผมเคารพนับถือ และผมก็กราบไหว้บูชา นะสวดพระคาถา สรรเสริญขอพร นะสร้างบุญญาบารมีให้กับพระองค์ทุกๆวัน และทุกวันพระเราสวดพาหุงมหากาอย่างเมื่อวาน ผมใส่เสื้อสีขาว สวดบทสวดของพาหุงมหากา นั่นคือบทสวดของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และเป็นบทสวดที่ทุกครั้งที่พระมหากษัตริย์ของเราออกศึก จะต้องมีการสวด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระ นเรศวร ดังนั้น วันนี้ผลมันก็ออกมา ไม่ผิดคาดครับ เพราะเรามีความมั่นใจ เรามีความมุ่งมั่นนะที่จะต่อต้าน คนที่กระทำ สิ่งเลวร้าย ให้กับบ้านกับเมือง พี่น้องครับ พี่น้องจงภาคภูมิใจ นะครับถามว่าทำไม ผมเต่านินจาจึงชักชวนพ่อแม่พี่น้องรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เหตุก็เพราะว่า เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ เราอยู่กันอย่างสุขสบาย ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียว ที่ประเทศไทยจะต้องหลบลี้หนีภัยสงครามเหมือนกับลาวเขมรพม่า และเวียดนาม เราต่างหาก ที่ยังเป็นผู้อบอ้อมอารีดูแล พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนที่หลบลี้หนีภัยสงครามเหล่านั้นมาเลี้ยงดู แม้กระทั่งทุกวันนี้ ปัญหาการสู้รบตามแนวชายแดน ทางกาญจนบุรี นะจังหวัดตากอำเภอแม่สอด ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็มีพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงมอญนะหลบหนีเข้ามาประเทศไทย เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทหารตำรวจ ผู้ว่าข้าราชการฝ่ายปกครอง ก็ช่วยเหลือดูแล แก้ไขปัญหาให้ ผมเต่านินจา ได้รวบรวมสิ่งของไปบริจาคให้กับคนเหล่านี้บ่อยครั้งครับ นั่นเพราะว่าเราเห็นว่าเราคือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรารำลึกนึกถึงอดีตที่ผ่านมา พี่น้องชาวไทยใหญ่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงได้ร่วมกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสู้รบ เพื่อกอบกู้อิสรภาพ จนเราได้เป็นเอกราชของประเทศนี้ จากสยามต่อมากลายเป็นไทยแลนด์ นะครับ ถ้าใครไปจังหวัดตากจะต้องผ่านศาลพระวอ ศาลพระวอนะฮะพระวอคือขุนนางคนหนึ่ง ที่เป็นนายด่าน สู้รบนะกับพม่าจนได้รับชัยชนะแล้วตัวท่านได้เสียชีวิตณสถานที่ตั้งศาลพระวอนั่นคือหน้าด่านไม่ให้พม่าเข้ามาตีเมืองตาก ท่านจึงศักดิ์สิทธิ์คนจึงเคารพบูชาท่าน นะครับนี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจ ว่าเราจะต้องรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยหรือพี่น้องชาติพันธุ์ก็ตาม ด้วยเหตุนี้ ผมจึงบอกกับพี่น้องชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ว่า อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปเพียงฟัง นะฮะแล้วก็เชื่อในสิ่งที่กล่าวอ้าง ว่าจะช่วยท่านอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แต่จงเชื่อในสิ่งที่ท่านสัมผัสได้และทำได้ กระผมเต่านินจา ได้เดินงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ณวันนี้ นะกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่ไร้สัญชาติไร้ประเทศ ก็ได้รับการถ่ายบัตรไปอีก หลายราย ที่ อำเภองาวจังหวัดลำปาง และต่อจากนั้นเราจะเดินหน้าผลักดัน นะฮะให้มีการถ่ายบัตรให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในพื้นที่อำเภอขุนยวม อำเภอเวียงแหง อำเภอฝางอำเภอแม่อายต่อไป นี่คือการทำงานของเราและ กระผมเต่านินจา ไม่เคยเรียกร้องเงินแม้แต่บาทเดียว แต่ที่เราทำเพื่อมนุษยธรรม เราทำเพื่อความมั่นคง เราทำเพื่อเดินตามรอยพ่อที่พ่อได้ทำไว้ ถ้าณวันนั้นเราไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันนี้เราไม่มีแม่สายวันนี้เราไม่มีแม่ฟ้าหลวงวันนี้เราไม่มีอำเภอแม่จันและวันนี้เราไม่มีดอยตุงครับ พระองค์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย นะ แล้วก็ให้เกียรติช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ อย่างเต็มที่ ดังนั้นวันนี้ประเทศไทยเราจึงสงบ จากการรุกราน นะจาก ประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ด้วยเหตุนี้ กระผมเต่านินจาจึงทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และอยากจะบอกทิ้งท้ายว่า เราตื่นเช้าขึ้นมา อย่าถามว่าประเทศชาติให้อะไรกับเรา ประเทศชาติให้กับเราเยอะแยะมากมาย ทั้งเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องที่ทำกิน เรื่องความสงบสุข ทหาร ตำรวจ ตชด. เขาเหล่านี้ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ปกปักรักษาบ้านรักษาเมืองเป็นรั้วของชาติ เพื่ออะไร เพื่อให้พวกเราอยู่อย่างสุขสบาย ดังนั้นอย่าด้อยค่า ไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ ตชด. หรืออส.นะครับ ทหารพราน ที่เขาเสียสละจากลูกจากเมียจากครอบครัว ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแทนเรา นะครับ และที่สำคัญ ให้เรา ตื่นขึ้นมานะครับ บอกกับตัวเองว่านั่นคือสิ่งที่เราได้รับจากบ้านนี้เมืองนี้ แต่เราล่ะ จะต้องถามตัวเองว่าวันนี้เราให้อะไรกับประเทศชาติแล้วหรือยัง นั่นคือสิ่งที่ท่านจะต้องสำนึกและ ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วในที่สุดบ้านเราเมืองเราจะสงบสุข และมีความรักความสามัคคีดังที่พ่อสอนไว้ครับ
ล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร